วันที่ 10 สิงหาคม 2564 นางอภัสรา ชุมทอง จัดหางานจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ได้ดำเนินการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอท่าตูม และอำเภอปราสาท ในสถานประกอบการจำนวน 4 แห่ง พบแรงงานไทยจำนวน 11 คน และแรงงานต่างด้าวจำนวน 6 คน ไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายแต่อย่างใด
แล้วได้ทำอัตลักษณ์อย่างเดียวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องไปตรวจโรคนะคะตรวจโรคเสร็จแล้วก็ตรวจโรคต้องห้ามด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ทำมต48ก็คือใบอนุญาตทำงานนะคะอย่าให้เกินภายใน13กันยา64นี้
อ่าครับ 13 กันยา64 ครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะแต่ถ้าตรวจโควิดตรวจอะไรเอาเอกสารมาแนบทีหลังก็ได้แต่ถ้าไปตรวจได้ก็ไปตรวจมาก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำบัตร
ครับ
ทั้งนี้ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับความรู้ในการอยู่ในราชอาณาจักร การทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และความรู้เกี่ยวกับสาธารณสุข ให้ห่างไกลจากโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และมาตรการเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าในสถานประกอบการ ติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆ ผ่านช่องทางเหล่านี้ได้